โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเออเออกำลังจะพูดเลยทียิงกูนี่อยากชมกันเลยเออ
เออ
เออโอ้
เออ
ตาย
โห
ก็มาดิครับ
เวร
ตาย
ทียิงฝั่งซ้ายมองลงเขา
เออเราบนเขาอ๋อ
เบอร์สอง
ไม่สองไม่บักเหรอ เดี๋ยวเบอร์สอง
สองมันเจ็บแล้วสอง มาแล้ว
ออกมา
พี่พี่
ไม่ออกมาพี่โนไม่ออกมา
เร็ว
พี
พี่โน
่ พี่ พี่โต เฮ้ยมีคนลงบ้าน
นะกับเราก็มี เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมีคนลงบ้าน
เร็ว
เอาดิ เอาดิต่อยแม่งเลย
ช่วยด้วย
โดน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 
เกงใน
ช่วยด้วย
เกงในขาม้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยในบ้านว่ะ
พอดีเป็นคนใส่ถ้าใส่เกงใน
เฮ้ ย
ใส่เกงในขาเดฟดิ ไม่ใส่เกงในขาม้า
อันนี้มันแมปโคกปะเนี่ย
ใส่เกงในขาเดฟ
ทำไมคนมาลงเยอะจังวะ
สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีพี่ฟิงครับเสียงเป็นไงบ้างเสียงเสียงดังยัง
โน่
เฮ้ย
เจอใครแม่ฆ่าพี่กูวะ
มึงไงสัตว์ฆ่ากู
มึงเจอ
เฮ้ยรถรถรถมันอยู่ในรถสอง
ดาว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 พี่ฆ่าแม่งเลย
แก้วแก้ว
เอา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 มันมีปืนพกมันมีปืนพก
แก้วแก้ว
ข้างหน้าแล้วเนี่ย
ทุกคนทุกคน
เออมา
แก้วแก้ว
คน
ดิครับใครแม่งฆ่าพี่ผม
ผมผมให้ภารกิจผมให้ภารกิจคนใน stream ถ้าถ้าใครไปหาเฟซไอ้คนที่มันด่าน้องนโมได้แล้วส่วนตัวมาหาผมเดี๋ยวผม
มันวิ่งอยู่ตรงนี้
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมแบบผมเพิ่งขึ้น stream แล้วแบบอยู่ๆเข้ามาปุ๊บแล้วเห็นผมนั่งดูคนอื่นเล่นคือตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่น
นะมันวิ่งมาบ้านนะ
ผมกด spectator เข้าไปดูเขาเล่น
สองตัวเลย
ซากซากซาก เฮ้ยวิ่งไปบ้านตัวหนึ่ง
ครับครับครับ ฉันจะขับรถชนมัน
โอ้โห ใช้ปืนพกยิงขนาดนี้เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
อุ้ยเอ็มโฟ
มันมา
โอ้
เด็ดดิ
ยโอ้ย
โอ้ย
นะ
ประกัดแล้วกันนะประกัด
รอให้แล้ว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 
เหยียบมันเหยียบมันชนมันชนมันชนมัน
ขับมา
มันเข้าบ้านไป
มันวิ่งเข้าบ้านแล้วพี่ไป
ไปแล้วพี่
แล้ว
ออกพี่ไปขับหนี
ดาวหนึ่ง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 เหลือในบ้านเหลือในบ้านเอาในบ้าน
สวย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออทีมมันทีมมัน
อย่าไปหยองพี่
เอาใส่ก้ายัดมัน
พี่มันอยู่ในบ้าน
มาดิเอ็ม โฟร์ ก็ เอ็ม โฟร์ ดิ
อยู่บนหลังคาพี่
ไหนวะ
หลังคาหลังคา
หลังคาเจ็บหลังคาเจ็บ
เบาคืออะไรไม่มีเลย
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
โดนไปโดนไปโดนโดนเจ็บเจ็บ
ดาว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 ข้ามแม่งพี่เอากระทืบ
ฆ่ามัน
ไม่เอา
เออพี่กระทืบ
มันฆ่าพี่นกฆ่ามัน
มึงข้ามไปลุกเว้ยไม่เอา
ขาพี่มีสกาด้วย มีสกาด้วยกระสุนไปกระสุนไป
เอ้าตายหมดเลยเหรอ
ยังพี่ยัง
ใช่เหรอ
ตายหมดแล้วเหลือดิยังไม่ครบยังไม่ครบ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยกระสุนเหลือนัดเดียวเอาพี่ลุยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อันนี้นี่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 มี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 กระสุนมีกระสุน
เยลลู
คนละแม็ก
ไหนโอ้ขอบคุณมากพี่ผมถือ
ทีเวิร์กจัด
เอ เค น่ารักมาก
อ๋อ
เฮ้ย
เยลูเยลูยังไงโอ้โห
เฮ้ย อีกตัวพี่มันดึงกันได้ดิ
แม่ง ทียิง
อุ้ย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 
เออเออเออกำลังจะพูดเลยทียิงกูนี่อยากคมกันเลยเออ
เออ
เออโอ้
เออ
ตาย
โห
เข้ามาดิครับ
เวล
เข้ามาดิครับ
ทียิงกูอย่างคมไม่ขาดแม่งโดนปืนโพฆ่ากูอย่างชอบ
<laughs>
โอ้แต่กี้ยิงกูแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบลงลงมาตรงกลางอะโอ้อย่างคมแม่งเอ้ยมึงไม่ฆ่าพวกไอ้สอยบทตี้กันเลยวะ สาวใจช่วย
อันนั้นได้เกี่ยว
นั่น
นี่ไม่ได้
กับตุนเขียวป่ะเมื่อกี้
ทีมเวิร์กอะ
นี่คือไม่ได้เชียร์พวกผมใช่ไหม
พี่อุตส่าห์สละเสียสละแล้วคนละแม็กเลย
นะเชียร์เชียร์อยู่เชียร์อยู่ skill การยิงอะ
ขึ้นเลยว่ะ ขึ้นเลยว่ะ
โอ้โหแบบเป็นพี่เป็นพี่แบบวิ่ง trade เลยเป็นพี่วิ่ง trade เรามันไม่มันไม่มีคนไหนเอา
เออของ
skill play สู้ได้
เออ
แท้
อะเป็นไง
เอาดิ
เป็นไงหนึ่งดอกไปตีนั้นสู้ๆ
แท้ มาพี่
ตีสองตีตีตีสองเหลือสองคนตอนนี้ดาวหนึ่งชาร์จเลยเป็นผมผมชาร์จแล้วอยู่บ้านอ่ะบ้านบ้านนั้นอ่ะเป็นผมผมชาร์จแล้ว ชาร์จเลยครับชาร์จเลยครับไอ้สองฉีกขวา ถ้าคุณมองฝั่งมามันจะอยู่ฉีกฝั่งซ้าย
พี่ไปพี่ไปพี่ไป
เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดให้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นายนายสองฉีกเล่นคนเดียวนายต้องมายิงไอ้สองก่อนแล้วทีเนี้ยทีมดูเล่นยากแล้วไอ้สองฉีกคนเดียว
อุ้ย
ตอนนี้มันอยู่ตรงถนนรถ
เออเอา
เออเราบนเขาเคาะ
ฝั่งซ้ายมองมาทางซ้ายมองมาทางซ้ายมองมาทางซ้ายสวยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนปืนโอ้ยโอ้ย
ลุงไปสองกันลุยสองกัน
โอ้ยบนเขาเคาะ
นี่คือแผนของเรา ลุยสองกันไอ้สองฉีกเล่นคนเดียว สวย เดี๋ยวเยอะๆเดี๋ยวเยอะๆหลังกำแพงแตก
พี่ไปข้างหลังเคาะได้นะพี่ไป
สู้ๆสู้ๆ
โอเคพี่
สู้ๆครับสู้ๆครับ
โอ้เจ็บเลย
สวย อืมไอ้สองเหลือครึ่งหลอดไอ้สองไอ้สองเหลือครึ่งหลอด
มันเอารถมาแล้ว
เฮ้ยพี่มันมาแล้ว
ลงเต็มเลย
โอ้
ได้สองไม้บักเหรอ สองสองสองนะ
ต่อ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 ตั้งใจอยู่
โหมันตั้งมันตั้งใจเล่นอยู่มันไม่อยากตายมันตั้งใจเล่นอยู่โอ้โห
ต่อตั้งใจเล่นอยู่
ว่าไงพี่
โอ้โหไม่ตั้งใจเล่นเลย
แป๊บนึงผมพี่จิต
สองไปแล้วสอง
นะมัน
เฮีย
เจ็บ
มาที่อีก
เออรถชน
สอง
แล้ว
เป็นผมผมชนแล้วเป็นผมชนแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลไอไอสองอยู่ตรงเต็นท์กลางครับไอสองอยู่ตรงเต็นท์กลางลาได้
สองมันเจ็บแล้วสอง เออของแท้
ในตัวนี้แหละมันยิงพี่เมื่อกี้
ต่อ
โอ้โห เผลอๆแม่งแม่งแม่งปิดแม่งปิดไมค์ผมเว้ยพี่แม่งรู้ว่าผมกลัวสมาธิ
อยู่นู่น
เออ แม่งเอ้ยใครแม่งฆ่าพี่ผมวะ
Marked a location.
อันยองอันยองคุณห้าทูเซ นี่คือเป็นสายเต็มที่เลยนะพี่นุกอะ เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ย ผมว่าตรงนี้แม่งไม่ควรลงว่ะเอาจริงปะ ที่แม่งวิกฤตจัดเลยว่ะ
สองสองสองเพิ่งรู้เหรอ
อ้าวพี่
ฮะ
เออดิพี่ผมเพิ่งรู้ว่าแม่งไม่ควรลงอ่ะ
กูเพิ่งรู้เหรอ ฮะบอกเลยตรงเนี้ยแม่งเหี้ยกว่าบ้านคนรวยอีก
เออ ใช่
บ้านคนรวยมัน
Watch out!
มันเหี้ยกว่าบ้านคนรวยอีกคือถ้าสมมติมึงลงไปแล้วมึงไม่มีปืนมึงคิดสภาพตอนมึงวิ่งออกมาดิโอ้โหวิ่งยังไงก็ไม่ได้วิ่งไม่ได้
ผู้ติดตามครบรอบหนึ่งปีเลยเหรออุ้ยได้ฉายาเท่มาก
เฮ้ยเฮ้ย สองอยู่บ้านไหนไม่รู้เฮ้ยสองบนราคาสอง
ขวาขวาขวา ขับไปก่อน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  อ้า
<laughs>
โอ้พี่วนกระบะลูกปืนตรงนี้มีเยลู
อย่าไปหยองสอง
ของจริงว่ะ รีเฟกโหดว่ะ
อุ้ย
โอเคดึงก่อน <laughs>
<laughs>
โอเค
ดึงยาอยู่
พี่ ได้ได้เดี๋ยวพี่ดึงยาไว้
ครับพี่
ไว้ใจผมปะ
ครับพี่เดี๋ยวผมลงให้ไว้ใจครับผมไปเลย
รอแป๊บ ไป พร้อม พี่ เต็มตัววิ่งเลย
ครับพี่ ครับพี่
วิ่งยังวิ่งแล้วบอกนะจะวิ่งแล้วบอกวิ่งวิ่งไปข้างหน้าเข้าบ้านเขาอะ
วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอาไปเดี๋ยววิ่ง
อืม
ไปไว้พี่ ข้าม
มันมันยังล้มอยู่เนี่ยนะใช่ป่ะ
ใช่พี่ยังได้ไปเลย โอ้ยเฮียตกใจ
โอ้
โอ้ กระสุน
หมดหมดแม็กอะพี่
โดนแต่กระทะ ไอ้เย็ดลูก
ไหนไปดูปัดปัดเปดิ
พี่นุกพี่นุกทำทรงผมเอ่อแชมป์โลก ปีแรก
เจอ
โอ้ยมัน
เจอ
จะมาลงตรงแนงกันละ
อยากได้ตุ๊กตาหมีแบบมาตั้งไงนี่วะมาตั้งตั้งตั้งศอกอะตั้งข้อศอกก็แบบนั่งเล่น เราจะไปหาซื้อตุ๊กตาหมีเดี๋ยว ใช่ใช่เปลี่ยนเป็นส่งดาวให้ผมดีกว่าพี่ฟิงสองพันห้าร้อยดวงสองพันห้าร้อยดวง แถวนี้เรือพลอยเถื่อนเจจะอยู่เงียบๆ คุณเจจะรออยู่คุณเจ ไอ้สองมันตายยากจังวะ โดนเอดับยังไม่ตาย
คุยโทรศัพท์อยู่ด้วยเมื่อกี้คุยเรื่องงานอยู่
จอดนิ่งจอด เออจอดนิ่งๆเขาไม่ยิงหัววะก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ยิงหัว
อุ้ย
เออเอาดีเอาดีรอดุ้ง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 ดีครับ
สแลปเบบี้วะ
รอดุ้งดีครับ
ข้ามไปยังไง
แบบเบบี้
อ่ะวิกฤต วิกฤตโต ไปแล้วไอ้โตอยู่ไม่ได้แล้วเปิดจุดไปแล้ว พระเจ้า ใครอยู่อยู่เลยไม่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 รอรอไม่ได้แล้วไปแล้วไปแล้ว
สองวิ่งสอง วิ่งสองวิ่งสองสองวิ่ง
อ้า
ยิงใครอ่ะยิงสองเหรอ
แก๊ส
เดี๋ยวรถไป
ไป เจ้า
มันมีดาเซียจอดข้างล่างเนี่ย
โอ้ยโอ้ยหลังหลัง
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะเป็นไงเป็นพี่พี่ชาแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
เอ้าข้างบนนี้ก็มี อย่างวะ
ไหนอะ
สองต้องเอาแล้วแหละ
ขวาขวา
ตรงนู้นเลย
Watch out!
หมดแล้วว่ะพี่
ต้นไม้ต้นไม้เนี่ย
Marked a location.
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
เออ ไปเลยสอง
วิกฤต
ทิ้งฉันไว้กลาง
ขึ้น
ตายเลย
ทางสองไม่ทัน
ทันปะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
สองไปเลย
ทันดิทันทันมึงยังไม่ชน
ปล่อยเลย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 
ไม่ทัน
ทันพันเป็นเน็ตก่อนแล้วค่อยเฟิร์สเอด
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ทัน
ปล่อย
ไม่ทัน
สอง
เลยปล่อยเลยปล่อยเลย
หนึ่ง
ไม่ทัน
เออไอ้เหี้ย
แบะ
เออตายแล้วหนึ่งคนเก้ดีใจว่ะเอ้ยกูลืมปิดไมค์ผมเสียใจว่ะโหเศร้าว่ะเศร้าเศร้าเศร้าผมเศ
เอ้ยกูดึงแต่แรกก็ทันแล้วเมื่อกี้
<laughs>
ร้าผมเศร้า
โดพี่นุ๊ก
เฮ้ยคนมันก็ งั้นสาม ต่อพี่โดยประมาณเฮ้ยเฮีย
อืมโดยประมาณเห็นสามมาตอนวิ่งออกมาเมื่อกี้ ก็
มันก็หายไปหนึ่งตี้ แต่บ้านนั้นต้องออก ทันเปล่าวะ
แต่มันเอาขึ้นเขาเลย แล้วปิ้งไก่
มันเลยครึ่งหมดแล้วอ่ะ คือโดนชุดเดียวคือ
<laughs> แล้วปิ้งไก่
ขึ้นไก่นะคะ
ไก่ย่างครับไก่ย่าง
เฮ้ยผมได้ยินเสียงไม่ไหม้ด้วยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนสอง มันเนตอยู่สอง
ไฟช็อตนี่หว่าไอ้เหี้ยไม่ได้เสียงไฟไหม้
ถึงไหมใครช็อตอ่ะ
แบงค์
เสียงไหมพี่เหรอ
ใช่ หรือว่าเสียงไฟไหม้เฮ้ยแม่งมีเอฟเฟกต์เสียงรถไหม้ด้วยว่ะ
หายยัง ไม่ได้เสียบอะไรเลยนะนี่ผมฟังอันนี้เลยนะ
ช็อตอะ ต้าหมดเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยสอง มันสองคนปะ
เสียงหัว
อุ้ย
นี่ไงกระโดดนอนกระโดดนอน
อ้าว เห็นสองตัว
สวยสวย สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว ทำเดียว
ไม่ผมเห็นสองตัวพี่
กระโดดสแปม พี่เห็นน่าจะ
อะไรอ่ะ ก็เขาก็เห็นสองตัว เฮ้ยเสียงไมค์ช็อตว่ะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.